On we'll go.
สวัสดีครับ พบกันใน EP ห้า นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดเรื่องการจัดรูปแบบเอกสาร ในส่วนของตัว HTML ห้า นะครับ โดยการจัดรูปแบบเอกสารในส่วนของตัว HTML ห้า เองเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยการกำหนดหัวข้อเรื่องนะครับ การจัดการเกี่ยวกับข้อความ การขึ้นบรรทัดใหม่ การตัดคำนะครับ การจัดวางตำแหน่งข้อความ การกำหนดย่อหน้า หรือว่าการตีเส้นเป็นต้นนะครับ โดยคำสั่งที่ใช้ในการจัดการเกี่ยวกับข้อความ ก็มีดังนี้นะครับ ก็เปิดโปรแกรม วี เอส Code นะครับทำการเปิดไฟล์ใหม่ ในส่วนนี้ผมจะทำการบันทึกไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ web นะครับทำการ create new file ตั้งชื่อไฟล์ว่าเป็น index dot H T M L นะครับทำการเปิดแท็ก HTML ห้า นะครับ โดยรูปแบบของตัว HTML ห้า เอง เวลาเราจะกำหนดข้อความลงไปเนี่ย เราจะต้องทำการกำหนดข้อความเข้าไปในส่วนของตัว body นะครับ body ก็คือตัวโครงสร้างของไฟล์ หรือว่าโครงสร้างของตัวเอกสารนะครับ ในคำสั่งแรกที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเราจะใช้คำสั่งในส่วนของตัว heading นะครับ หรือว่าเป็นการกำหนดหัวข้อเรื่องนะครับคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดหัวข้อเรื่องก็คือจะเป็นคำสั่ง เอช วัน นะครับ โดยตัว เอช วัน เนี่ย เอช วัน จะมีด้วยกัน หก ระดับ ก็คือตั้งแต่ เอช วัน จนถึง เอช หก นะครับ ก็คือ หนึ่งถึงหก นะครับ โดย เอช หนึ่ง จะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เรามาลองกำหนดข้อความใส่เข้าไปดู อ่า ผมใส่เป็นชื่อผมแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือ เอช หนึ่ง นะครับ ก็ทำการ copy นะครับก็เปลี่ยนจาก เอช หนึ่ง เป็น เป็น เอช สอง นะครับ สาม สี่ ทำการปิดแท็กด้วยนะครับ เสร็จแล้วทำการบันทึกนะครับ มาลองทดสอบกันดูนะครับ ถ้าเรายังจำใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้ เราติดตั้ง extension Go Live นะครับ Go Live อ่าก็บันทึกนะครับ กดคลิก Go Live ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าในส่วนของตัว heading ถ้าเป็น heading เป็น เอช หนึ่ง ข้อความจะมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ในส่วนนี้คือ เอช หนึ่ง นะครับ เอช หก จะมีขนาดเล็กที่สุดนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ คำสั่งนี้ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการขึ้นต้นบรรทัดใหม่ คือคำสั่ง บี อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบข้อความในส่วนของตัว heading ออกนะครับ คำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ ผมมีข้อความ ที่ใช้ในการแสดงนะครับ ผมมีข้อความที่ใช้ในการแสดงยาวพอสมควร ถ้าผมลองเคาะข้อความลงมาอย่างนี้นะครับ ข้อความไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับ ข้อความไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ให้ ถึงแม้ว่าในส่วนของตัว coding เอง ข้อความจะมีด้วยกันสี่บรรทัด แต่ในส่วนของตัวแสดงผล ข้อความจะไม่มีการขึ้นบรรทัดใหม่ ดังนั้นคำสั่งเมื่อเราต้องการที่จะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ เราต้องอาศัยคำสั่งนี้นะครับ ก็คือคำสั่ง บี อาร์ นะครับ ดังภาพนะครับ นี่คือคำสั่ง บี อาร์ นะครับ ผมลองเซฟกดเซฟนะครับ อ่า สังเกตว่า พอผมใช้คำสั่ง บี อาร์ นะครับ ในส่วนของตัวแสดงผลก็จะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับ ก็จะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ให้ ลอง copy code มานะครับ ต้องการให้แสดงผลตามภาพนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้ผลลัพธ์ดังนี้นะครับ หลังจากคำสั่ง บี อาร์ เสร็จนะครับ เราก็จะมาพูดถึงคำสั่งอีกหนึ่งคำสั่งก็คือคำสั่งในการ ขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับ หรือว่าคำสั่งในการขึ้นย่อหน้า คำสั่ง บี อาร์ เป็นคำสั่งที่ใช้ครั้งเดียวแล้วจบนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งแบบแท็กเดียว ส่วนคำสั่งอีกหนึ่งคำสั่งก็คือคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดย่อหน้าก็คือคำสั่ง P จะเป็นคำสั่งแบบแท็กคู่นะครับ คือมีการเปิดแท็กแล้วมีการปิดแท็ก นะครับ ดังภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกำหนดขึ้นมาดูนะครับ ผมต้องการย่อหน้าในส่วนของข้อความนี้นะครับ ผมลบ บี อาร์ ออกกันนะครับ ผมต้องการให้ตัวนี้เป็นย่อหน้า ผมก็ใช้คำสั่ง P นะครับ สังเกต P จะมีการ จะมีการเปิดแท็กแล้วมีการปิดแท็กก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัวปิดประโยค เราต้องการให้ ประโยคไหนอยู่ในส่วนของตัวย่อหน้า เราก็ใช้ตัว P ตัวนี้ไปปิดประโยคนั้นๆนะครับ ไปปิดประโยคนั้นๆ แสดงผลดังภาพนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้จะถูกกำหนดย่อหน้าขึ้นมาใหม่นะครับ จะกำหนดจะถูกกำหนดย่อหน้าขึ้นมาใหม่ ดังภาพนะครับ ตัวนี้จะขึ้นบรรทัดใหม่ สังเกตว่า ลักษณะการใช้คำสั่ง P กับคำสั่ง บี อาร์ จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นใช้คำสั่ง บี อาร์ ระยะห่างระหว่างบรรทัด จะน้อยกว่าใช้คำสั่ง P P ก็คือตัวย่อหน้า เหมือนกับการที่เราใช้โปรแกรมในส่วนของ Microsoft Word นะครับ ถ้าเราใช้ Microsoft Word ถ้าเราเคาะ Enter ลงมาเฉยๆจะเป็นการกำหนดย่อหน้า แต่ถ้าเราต้องการ ที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ โดยที่ไม่ต้องการให้ตัวเอกสารของเราขึ้นย่อหน้า เราก็จะกดเป็น Shift Enter นะครับ ก็มีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ ถัดมาเราจะพูดถึงการกำหนดตำแหน่งนะครับ การกำหนดตำแหน่งของอะไร การกำหนดตำแหน่งของเอกสารโดยใช้คำสั่ง p นะครับ ผมขออนุญาตลบตัวนี้เพื่อสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่นะครับ ผมใช้ p เป็นตัวกำหนด ผมใช้ p เป็นตัวกำหนดนะครับ การจัดรูปแบบสารโดยใช้ p ก็คือเราจะจัดรูปแบบสารให้สั่งชิดซ้ายชิดขวานะครับ หรือว่าตรงกลาง หรือว่าทำการกระจายข้อความให้ทั้งชิดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็คือเราสามารถใช้ ซี เอส เอส Style Sheet เข้ามาบริหารจัดการได้นะครับ ผมก็เปิดทำเปิดแท็ก p นะครับ แล้วใช้เป็น style นะครับ style เท่ากับ text นะครับ alias text alias text alias เท่ากับอะไร เราต้องการสั่งให้ชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายก็ left นะครับ สังเกตว่าเอกสารเราชิดซ้ายนะครับ เอกสารเราชิดซ้ายในส่วนของ left นะครับ เอกสารเราชิดซ้าย ถ้าต้องการให้ชิดขวา right นะครับ เห็นไหมครับ เอกสารเราก็จะชิดด้านขวา แต่ถ้าต้องให้ให้อยู่ตรงกลางล่ะ ก็ center ครับ เอกสารอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ เอกสารเราอยู่ตรงกลางแล้วครับ ถ้าต้องการให้กระจาย กระจายให้เอกสารเท่ากันทั้งสองด้าน เราก็ใช้คำสั่ง justify นะครับเห็นไหมครับ เอกสารจะกระจายเท่ากันทั้งสองด้านนะครับ เอกสารจะกระจายเท่ากันทั้งสองด้าน ก็สรุปเราสามารถใช้คำสั่ง p นะครับคำสั่ง p หรือว่าคำสั่งขึ้นต้นคำสั่งย่อหน้านะครับ ในการบริหารจัดการเอกสารได้ ไม่ว่าจะสั่งชิดซ้ายชิดขวานะครับ center หรือว่าเป็นใช้คำสั่ง justify เพื่อสั่งให้เอกสารกระจายเท่าๆกันนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการที่จะ ถ้าเราต้องการที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ต้องการที่จะแทรกนะครับ แทรกช่องว่างระหว่างเอกสาร บางครั้งช่องว่างเอกสารระหว่างเอกสารเนี่ย สมมุติอย่างนี้นะครับ ผมแยกออกมา ระหว่างคำนี้ ระหว่างคำนี้ ผมเคาะในส่วนของตัว coding แต่ตัวเอกสารจริงจะไม่ทำการแยกเอกสารออกมาให้นะครับ ในส่วนของตัวเอกสารจริงจะไม่ทำการแยกเอกสารมาให้ ก็ก็มีคำสั่งในการแทรกช่องว่างอยู่ ก็คำสั่งดังนี้นะครับ ตัว ampersand นะครับ สังเกตว่าช่องว่างห่างนะครับ ถ้าเราต้องการให้ช่องว่างห่างเพิ่มขึ้นก็ copy นะครับ ช่องว่างก็จะห่างเพิ่มขึ้นนะครับ ช่องว่างก็จะห่างเพิ่มขึ้น ตัวนี้ก็คือคำสั่งในการแยกช่องว่างนะครับ คำสั่งในการแยกช่องว่าง ถัดมาเรามาพูดถึงอีกหนึ่งคำสั่ง ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดเส้นตีขอบนะครับกำหนดเส้นตีขอบของเอกสาร ผมขออนุญาตพิมพ์ข้อความใหม่อีกรอบนะครับ ถ้าผมต้องการแยกเส้นนะครับคำสั่งในการตีเส้นก็คือคำสั่ง เอช อาร์ เห็นไหมครับ เห็นขนาดของเส้นไหมครับ ตัวนี้ก็คือเส้น โดยใช้คำสั่ง เอช อาร์ นะครับ เพื่อใช้ในการแบ่งเอกสารที่เราต้องการนะครับ เอช อาร์ คือคำสั่งเดี่ยวนะครับคำสั่งแท็กเดี่ยว ใช้ในการแบ่งเอกสารที่เราต้องการ เหลืออีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ที่ใช้ในการบริหารจัดการ หรือว่าจัดการเอกสาร ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดหัวข้อนะครับคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดหัวข้อก็ก็คือคำสั่ง ยู แอล นะครับ ยู แอล แอล ไอ นะครับ มาลองเขียนดูนะครับ ก็ แอล ไอ ก็คือข้อความที่เราต้องการกำหนด ส่วน ยู แอล ก็คือข้อความส่วนหัวนะครับ สมมติว่าผมกำหนดเป็นแผนกวิชานะครับ
No, I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler. Oh no, I don't call 'em back. Girl, let me see you hold it down. We gon' have a
เทคโนโลยี
gonna do with all of that.
คอมพิวเตอร์
Say a word. I know what's up. You can have it all.
Copy นะครับ
Watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up.
เห็นไหมครับ เราก็จะได้การสร้างรายการนะครับ การสร้างรายการแบบไม่เรียงลำดับสำหรับการจัดการเอกสารโดยใช้คำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องการจัดการตัวอักษร หรือว่าการกำหนดฟอนต์ หรือว่าการกำหนดรูปแบบของตัวอักษรในลักษณะที่เป็น Style Sheet นะครับ ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ